สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับกับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 67 นี้นะฮะ เอาแนวทางมาฝากให้ท่านได้ร่วมพิจารณาร่วมวิเคราะห์กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูแนวทางตัวเลขท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนแล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคจักหน่อยเด้อพี่น้องครับ มีโฆษณาก็อย่ากดข้ามนะครับดูให้ผมจักหน่อยหนึ่งกันแล้วกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและก็ดูโฆษณาให้กันบ้างสักนิดหนึ่งนะครับ ให้ท่านมีทรัพย์รับโชคในทุกๆครั้งที่ผมมานำเสนอกันแล้วกันนะครับ แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาวันนี้ วันจันทร์เนี่ยผมว่ามาอีกแต่ก่อนจะไปเข้าไปดูแนวทางตัวเลขนะเดี๋ยวเช็คผล ลาวพัฒนาวันศุกร์ก่อนนะครับวันศุกร์ที่18ตุลาคม ที่ผม นำเสนอตัวเลขให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะ เข้าเป้าหรือเปล่าท่านมีทรัพย์รับโชคกันหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นผลของลาวพัฒนาวันศุกร์นะครับวันศุกร์เนี่ยผมให้เด่น097เลขเด่น097ผมบอกว่าเลขเด่น3ตัวมาตัวถึง2ตัวผมเนี่ย เข้ามา17งวดแล้ว วันศุกร์นี้เข้าอีกก็จะเป็นงวดที่18ท่านดูย้อนหลังได้เลยนะครับผมเริ่มมาลงตั้งแต่11กันยา67นะฮะ เลขเด่นยังไม่เคยพลาดเลย เมื่อวันศุกร์เนี่ย097ผมบอกต้องมีต้องมาไม่บนก็ล่างอย่างน้อยตัวถึง2ตัว ผลสรุปบนออก741ล่าง07เด่น7มาบนล่าง0มาล่างแล้วก็จับคู่07ล่างตรงๆเลยนะครับ เข้า07ล่างตรงๆนะครับก็ยินดีด้วยนะครับท่านเข้ามาดูช่องมือซ้ายให้โชคแล้วก็ มีทรัพย์รับโชคกันไปนะครับ แล้วอันนี้เป็นผลที่ อันนี้ทั้งฮานอยทั้งลาวนะครับสำหรับท่านที่บูชาเหรียญพ่อแก่ ผมก็จะจัดแนวทางตัวเลขให้แบบเนี้ย45วันเต็มๆนะครับ45วันเต็มๆไปเลย ถือว่าเป็นการสมนาคุณที่ท่านบูชาเหรียญพ่อแก่ไปนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่18เนี่ย ผมให้รูด7รอง3เจาะ72 76 79ผลสรุปฮานอยเข้า72ตัวเจาะรอบปกติตรงๆเลยนะครับตรงๆเลย แล้วก็ วันเสาร์ที่19นะครับ เสาร์ที่19รูด5กับ0แล้วก็ชุดเต็มเนี่ยมี71ก็เข้า VIP ล่าง71ตรงๆเลยนะครับฮานอยวันเสาร์นะ เข้า VIP ล่าง71ตรงๆส่วนลาวพัฒนาเนี่ย ผมให้วิ่งรูดลาวพัฒนาวันศุกร์นะครับวันศุกร์ให้วิ่งรูด0รอง7แล้วก็ จับคู่07ผลสรุปบนออก741ล่าง07เข้า07ตรงๆล่างนะครับ แล้วก็วิ่งรูดเนี่ยเข้าทั้งบนทั้งล่างเข้าทั้ง2ตัวเลยทั้ง7ทั้ง0เลยนะครับอันนี้เป็นฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาสำหรับท่านที่บูชาเหรียญพ่อแก่ไปนะครับก็จะจัดให้แบบเนี้ย ถ้าท่านใดที่ดูแล้วเนี่ยอยากจะได้แนวทางตัวเลขทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนี่ย เอาไปลุ้นในทุกๆวันก็ตามนี้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะหาวัตถุมงคลที่พุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมและก็โชคลาภนะครับ ทีมงานมือซ้ายให้โชคขออนุญาตนำเสนอเหรียญพ่อแก่รุ่นนี้ครับ เหรียญพ่อแก่รุ่นรับเงินรับทองครับ เหรียญพ่อแก่รุ่นรับเงินรับทองผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะครับถูกต้องตามประเพณีโบราณทุกๆอย่าง โดยพ่อแม่ครูอาจารย์ของกระผมท่านพระครูสังฆรักษ์สงัดพัทธธรรมโมเจ้าวาดวัดทุ่งรีตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวให้พุทธคุณเน้นเลย เมตตามหานิยมและก็โชคลาภเหมาะกับทุกสาขาอาชีพนะครับเหมาะกับทุกสาขาอาชีพไม่ว่าท่านจะทำมาหากินทำงานทำการอะไรก็แล้วแต่ หากท่านเป็นผู้ที่ถูกรักมีคนเมตตาท่านผมว่าในชีวิตท่านเนี่ยราบรื่นในทุกๆเรื่องแน่นอนนะครับ มือซ้ายให้โชคเนี่ย รุ่นนี้จัดสร้างขึ้นมาแค่300เหรียญนะครับไม่ได้สร้างมาเพื่อจะเป็นค้าพาณิชย์อะไรไม่ใช่นะครับสร้างมา300เหรียญแล้วก็แบ่งให้อีกสายหนึ่งไป150เหรียญอยู่กับทีมงานมือซ้ายโชคเนี่ย150เหรียญและผมก็เอามาออกมาให้บูชาล็อตแรกไปแล้วนะครับออกล็อตแรกไปแล้วเนี่ย70กว่าเหรียญ นะครับ70กว่าเหรียญแล้วก็เหลือกับผมประมาณไม่ถึง80ละไม่ถึง80เหรียญละ หากท่านใดสนใจอยากจะ ได้เป็นเจ้าของไว้ครอบครองเหรียญพ่อแก่รุ่นนี้รุ่นรับเงินรับทองก็เอาเบอร์โทรผมเพิ่มเป็นเพื่อนในไลน์แล้วก็ทักมาหาผมเลยนะ ทักมาหาผม ฟรีค่าจัดส่งนะครับฟรีค่าจัดส่ง299 บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศส่งทางไปรษณีย์ไทยนะครับลงทะเบียนเรียบร้อยไม่มีหายแน่นอนถึงมือท่าน 100% เต็ม เมื่อท่านบูชาเหรียญพ่อแก่แล้วเนี่ยทีมงานมือซ้ายให้โชคก็จะสมนาคุณท่านด้วยแนวทางตัวเลขน้อยชุดนะฮะสมนาคุณด้วยแนวทางตัวเลขน้อยชุด รายวันฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยไทยเนี่ยให้ท่านไปลุ้นกันดู45วันเต็มๆนะครับ 45 วันเต็มๆเอาเบอร์ไลน์ผมเพิ่มเป็นเพื่อนไปเลยนะครับไลน์ส่วนตัวนะครับไม่มีกลุ่มไม่มีก้อนไม่มีเว็บหวยอะไรทั้งสิ้นไม่มี ไลน์เนี่ยเอาไว้ให้ท่านสำหรับบูชาเหรียญพ่อแก่แล้วผมก็สมนาคุณด้วยแนวทางตัวเลขให้ท่านเท่านั้นเอง45 วันเต็มๆอยากได้ก็ทักมาด่วนนะครับ ลาวพัฒนาต่อเลยนะครับลาวพัฒนาวันนี้ 21 ตุลาคม 67 วันจันทร์นะครับวันจันทร์เด่นที่สุดครับเด่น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  1 8 189 ครับ189 ท่านเอาเด่น189เนี่ย ไปจับคู่กับเลขเด่นที่ท่านหามาได้ที่ไปดูช่องอื่นๆหรืออาจารย์ท่านอื่นๆมาเนี่ยหรือเลขของท่านเองที่มันไม่ตรงกับ189ผมเนี่ยท่านจับคู่เลยนะ ผมว่ามามันก็จะน้อยชุดในสไตล์ของท่านอันนี้ผมบอกทุกครั้งเลย แต่ ของท่านต้องมานะเพราะผมมั่นใจของผมมา ผมมั่นใจนะว่าเด่น189เนี่ยต้องมีบนล่างอย่างน้อยตัวถึง2ตัวต้องมีบนล่างตัวถึง2ตัวต้องมีแน่อันนี้ผมมั่นใจนะครับเพราะว่าเลขเด่นเนี่ยกำลังเดินดีแล้วก็เดี๋ยวจัดคู่ให้ กันเหนียวอีกกันเหนียวอีกนะครับก็จัดได้เป็น18 19 89เด่น189จัดคู่เป็น18 19แล้วก็89จัดชุด2ตัวนะครับ2ตัวเด่น1ก็จะได้10 1 2 1 3 1 5 1 6 1 0 1 2 1 3 1 5 1 6เด่น8นะครับเด่น8ก็จะได้8 4 8 5แล้วก็ตามด้วย9 9 3แล้วก็9นะครับ9 9 9 9 4 9 5 9 6และ3ตัวครับ3ตัว3ตัว5 94 กับ 694 594 กับ 694 ครบถ้วนแล้วนะครับ ท่านก็ดูแนวทางของผมเอาไปตัดเองก็ได้นะครับ ไปเน้นเองก็แล้วกัน ไปเน้นเองนะครับ ถ้าผมเน้นให้เนี่ย ผมกลัวมันจะพลาด ท่านเน้นเองแล้วกัน ผมมั่นใจว่าทั้งเลขเด่น3ตัว นะฮะทั้งเลขเด่น3ตัวทั้งเลข2ตัวบน2ตัวล่างเนี่ยผมว่าวันนี้ต้องมีต้องมาไม่บนก็ล่าง ต้องมีต้องมา ในหวยลาวพัฒนานะครับต้องมีต้องมาแน่ผมมั่นใจ แต่ท่านจะมั่นใจหรือเปล่าไม่ทราบแต่ผมมั่นใจว่ามีมาแน่ๆถ้าชอบก็เอาไปใช้นะครับไม่ใช่ก็ต้องโยนทิ้งเพราะมันเป็นแค่แนวทางผมคาดการณ์ด้วยสูตรและสถิติเท่านั้นเองนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะให้ผมจัดแนวทางตัวเลขให้ทั้งฮานอยและก็ลาวพัฒนาก็บูชาพ่อแก่มาละกันสัก1เหรียญนะครับ299 บาท ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคด้วยนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีครับ